สวัสดี เธอเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่
อาจารย์ให้ฉันพาเธอทัวร์โรงเรียนน่ะ
โอเค ไปกัน
เธอเห็นเด็กเกเรกลุ่มนั้นไหม ระดับความน่ากลัวตั้ง60แน่ ถ้าระดับไม่เกิน50ถือว่าเป็นคนปกติ แต่ถ้าเกิน50นะ ถือว่าอันตรายแล้ว
มีคนโดนซ้อมอยู่ตรงนั้นนี่ เราไปช่วยเขาดีไหม
ช่วยยังไงล่ะ ถ้าเราเข้าไปก็ตกเป็นเป้าพวกมันอีก พวกนั้นไม่ใช่คนปกติ ไม่รู้ว่าคิดจะทำอะไรเราบ้าง ถ้าอยากอยู่โรงเรียนนี้สบายๆนะ เธอก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวนักล่ะ มาเถอะ ฉันจะพาเธอไปดูที่อื่น โอ๊ย เดี๋ยวนะ ทำไมแจนสั่นแบบนั้น
ขอโทษค่ะ
ว้า เกือบตายแล้วไหมล่ะ เธอนี่โชคดีนะ ที่คริสไม่เอาเรื่อง
ทำไมเหรอ
ก็หมอนั่นระดับความน่ากลัวตั้ง99เนี่ย บ้าไปแล้ว ใครทำให้หมอนั่นไม่สบอารมณ์นะ หายสาบสูญทุกราย รีบไปกันต่อเถอะ นี่ห้องพักของเธอ ถ้าอยากรู้อะไรอีก ก็ไปหาฉันที่ชั้น2นะ
ขอบคุณนะ ใคร